ไม่จบง่ายๆ นักชกแอลจีเรียเดือด ก่อนดวลจันทร์แจ่มคืนนี้ พูดถึงคนทั้งโลก ตอกกลับดราม่าตรวจเพศไม่ผ่าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่ยังดราม่าไม่จบเลยค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันมวยสากล รุ่น 66 กิโลกรัมหญิงรอบรองชนะเลิศ บีจันแจ่มสุวรรณเพ็งค่ะ มีคิวดวลเดือดอิมานเคลิฟกำปั้นจากประเทศแอลจีเรีย ที่มีกระแสดราม่าจากการตรวจเพศ ที่มีฮอร์โมนเพศชายนะคะ สูงกว่ากำหนด คืนนี้เวลา 3:34 น.ตามเวลาประเทศไทย และล่าสุดนะคะ อิมานเคลิฟค่ะ ได้ออกมาเรียกร้องให้หยุดบูลลี่นักกีฬาทุกคน หลังจากที่เธอนะคะ ถูกกระแสวิจารณ์ด้วยความเกลียดชัง เนื่องจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเพศของเธอ อิมานเคลิฟนะคะยังกล่าวอีกด้วยว่า ฉันขอส่งสารนี้ถึงคนทั่วโลกให้ยึดมั่นในหลักการโอลิมปิก งดการกลั่นแกล้งนักกีฬาทุกคน เพราะการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างรุนแรง มันสามารถทำลายความคิด จิตวิญญาณ และจิตใจของผู้คนได้ และอาจแบ่งแยกผู้คนได้ ฉันจึงขอให้พวกเขางดการกลั่นแกล้ง ฉันติดต่อกับครอบครัวสัปดาห์ละ2 วัน ฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงกับเรื่องนี้ พวกเขาเป็นห่วงฉันด้วยพระประสงค์ของพระเจ้า วิกฤตนี้จะจบลงด้วยการคว้าเหรียญทอง และนั่นเป็นการตอบโต้ที่ดีที่สุด นอกจากนี้นะคะ อิมานเคลิฟค่ะ ยังขอบคุณคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ที่อนุญาตให้เธอลงแข่งขันโอลิมปิก 2024 แม้ว่าสหพันธ์มวยสากลนานาชาตินะคะ ไอบ้าค่ะ พยายามขยายเรื่องนี้ให้เป็นดราม่า โดยเธอยังบอกอีกว่า ฉันรู้ว่าคณะกรรมการโอลิมปิกได้ให้ความยุติธรรมกับฉัน และฉันพอใจกับแนวทางแก้ไขนี้ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความจริง โดยตัวอิมานเคลิฟนะคะ เธอก็ยังยึดมั่นกับคำตอบของเธอว่าเธอเป็นผู้หญิงจริงๆ ต่อมานะคะ อิดวานโควัตค่ะ ก่อนหน้านี้อดีตนักมวย เหรียญทองโอลิมปิกเกม และอดีตแชมป์โลกอาชีพนะคะ แสดงความมั่นใจว่าอิมานคาลิฟเนี่ย นักชกแอลจีเรียผู้ตกเป็นประเด็นด้านเพศสภาพ ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างแน่นอน พร้อมเผยว่าเคยเตือนเรื่องนี้กับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ไปแล้ว โควัตที่กำลังปัจจุบันนะคะ ตอนนี้กำลังดำรงตำแหน่งประธานองค์กรมวยโลก WBO ในภูมิภาคยุโรปกล่าวว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคาลิฟ เพราะสิ่งนี้นะคะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในยุคปัจจุบัน แต่ประเด็นอยู่ที่ผลการทดสอบเพศ ซึ่งเผยให้เห็นชัดเจนว่านักมวยคนนี้เป็นเพศชาย นอกจากนี้นะคะ โควัตค่ะ ที่เคยคว้าเหรียญทองรุ่นแบนตัมเวทให้กับฮังการีในโอลิมปิกเกม 1996 ยังบอกด้วยว่ามีนักมวยหญิง 5 คน รวมคาลิฟด้วยที่มีผลการตรวจจากสมาคมมวยนานาชาตินะคะ IBA ว่าเป็นเพศชาย ซึ่งตนได้บอกเรื่องนี้กับ IOC ไปแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใด ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะ แต่สุดท้ายค่ะก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นที่ยืนยันชัดเจนนะคะ ว่าสรุปแล้วอิมานเคลิฟเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่ แต่ตัวเธอเองค่ะก็ยืนยันว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงแล้วก็มีสภาพร่างกายจิตใจที่ค่อนข้างบอบบางเช่นเดียวกัน เพราะหลังจากที่เธอเอาชนะฮังการีไปได้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าพอเธอลงมาจากเวที เธอก็ถึงกับน้ำตาไหลเข้าไปกอดโค้ชทันที มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆของจันทร์แจ่มสุวรรณเพ็งนะคะ นักมวยสาวไทยของเรา หลายๆคนนะคะก็อยากจะทราบว่าถ้าหากว่าชนะไฟนี้แล้ว จันแจ่มนะคะจะได้รับเงินรางวัลอัดฉีดสักเท่าไหร่กันแน่ โดยที่แน่ๆนะคะ เธอจะได้ 10.2 ล้านบาทอย่างแน่ๆ ถ้าชนะอิมานเคลิฟกำปั้นจอมโหดจากแอลจีเรียได้ ก่อนหน้านี้ค่ะบีจันทร์แจ่มสุวรรณเพ็งนะคะ ได้เงินแน่ๆ4,800,000ในกรณีที่ต้องการแบบแบ่งจ่ายรับงวดเดียวนะคะ ก็คือ 4 ล้านบาทถ้วน จากการการันตีมีเหรียญทองแดง ซึ่งตอนนี้เธอก็คือการันตีเหรียญทองแดงแน่ๆแล้วค่ะ ติดมือเป็นอย่างน้อยจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ แต่ถ้าหากในกรณีที่ชนะอิมานเคลิฟนะคะ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ยอดนะคะจะถูกขยับไปที่ 7.2 ล้านบาท สุชัยพรชัยศักดิ์อุดม ประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย มอบเงินให้อีก 1 ล้านบาท รวมถึงพลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมาเลขาธิการสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ระบุว่าบริษัทบางจากค่ะจะให้อีก 2 ล้านบาท ยอดรวมนะคะ ตอนนี้ก็ไปแตะที่ 10.2 ล้านบาทแล้ว และหากชนะนักชกแอลจีเรียเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ โดยจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ นักชกจากแอลจีเรียค่ะ ค่อนข้างที่จะเสียสมาธิมากๆ เพราะว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกสำหรับเพศสภาพของเธอนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เธอเองค่ะก็ออกมาเรียกร้องให้ทุกคนนะคะ หยุดกลั่นแกล้งเธอได้แล้ว เพราะว่ามันทำให้เธอนะคะเสียสมาธิ รวมไปถึงไม่อยากได้รับผลกระทบที่รุนแรง โดยเธอนะคะ ยืนยันหลายต่อหลายสื่อเลยค่ะว่าตัวเธอเองเป็นผู้หญิงจริงๆ และเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็ก เธอนะคะ เพียงแค่มีฮอร์โมนเพศชายที่สูงมากจนเกินไป แต่ยังยืนยันค่ะว่าเป็นผู้หญิงแน่ๆ ซึ่งคืนนี้นะคะ เธอจะมีคิวชกกับจันแจ่มของเรานั่นเองค่ะ โดยเวลา 3:34 น.ก็มารอลุ้นรอเชียร์กันนะคะ ซึ่งถ้าหากผ่านเข้าไปรอบนี้นะคะ ก็คือจะได้เข้าไปชิงเหรียญทองนั่นเอง และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้มาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ